มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมแอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติไม่ธรรมดาของคุณสนธิลิ้มทองกุลนักเรียนนอกนักหนังสือพิมพ์นักเคลื่อนไหวทางการเมืองและมีบทบาทสำคัญในการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนางเอกสาวผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างแตงโมนิดาในวันที่คุณสนธิได้เชิญทีมมิสแกรนด์นัดผู้เกี่ยวข้องกับการจำลองเหตุการณ์ในวันที่แตงโมตกเรือไปที่บ้านพระอาทิตย์เพื่อเลี้ยงอาหารกลางวันขอบคุณนั้นคุณสนธิก็ได้เผยถึงการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับแตงโมในครั้งนี้เพราะพ่อโสคุณพ่อของแตงโมเคยเป็นลูกน้องเก่าของคุณสนธิเลยผูกพันมาตั้งแต่เด็กโดยเผยว่าสิ่งที่ผมต้องตัดสินใจทำนั้นเพราะอาจารย์ธวัชชัยที่อยู่ๆก็แวะมาที่ออฟฟิศแล้วก็มาเล่าข้อเท็จจริงตามหลักวิทยาศาสตร์ให้เราฟังอาจารย์ธวัชชัยสู้มาตั้งแต่ต้นรวมถึงคุณอัจฉริยะด้วยอาจจะเพราะว่าแรงไม่พอเลยต้องมาขอพึ่งแรงผมพร้อมเผยเหตุที่เรียกร้องความยุติธรรมให้กับแตงโมผูกพันตั้งแต่เด็กเพราะพ่อโสเป็นลูกน้องเก่านั้นว่าทำไมผมถึงผูกพันกับแตงโมไม่มีใครรู้โสพลพ่อของแตงโมเป็นลูกน้องเก่าผมผมเคยตั้งพ่อเขาเป็นผู้จัดการโรงพิมพ์ตะวันออกที่หลักสี่เวลาผมไปดูงานที่โรงพิมพ์พ่อเขามาหาผมแตงโมก็จะตามมาด้วยวิ่งมาเกาะแข้งเกาะขาทักทายคุยกับผมลุงแตงโมจะเต้นอะไรให้ดูไหมแตงโมเพิ่งฝึกมาแล้วก็เต้นให้ผมดูน่ารักมากผมผูกพันกับเขามาตั้งแต่เขาเด็กๆจนเขาโตเราก็ต่างแยกจากกันแต่ความที่เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ 7-8 ขวบผมก็มีความรู้สึกว่าเขาเหมือนหลานของเราเราก็เลยต้องเรียกหาความยุติธรรมให้เขาหน่อยทุกวันนี้สวดมนต์ไหว้พระน้องแตงโมก็เป็นอีกหนึ่งที่ผมแผ่เมตตาให้ คุณสนธิยังเคยเป็นข่าวใหญ่เมื่อปีพ.ศ. 2552 เมื่อถูกมือปืนลอบยิงมีบาดแผลสาหัสที่ศีรษะแต่ก็ยังมีสติขึ้นรถแท็กซี่ไปโรงพยาบาลและมีชีวิตรอดมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ล่าสุดนี้เรียกว่าเป็นเรื่องฮือฮาเลยทีเดียวเมื่อในรายการสนธิทอล์กเวรกรรมมีจริงเจอแหล่งกบดานมือยิงสนธิ 16 ปีตามล่าหาคนยิงสนธิใครคือคนยิงและใครอยู่เบื้องหลังงานนี้เวรกรรมมีจริงเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2552 ในตอนเช้าคุณสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งสื่อในเครือผู้จัดการและอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยถูกยิงระหว่างนั่งอยู่บนรถโตโยต้าเวลไฟสีดำในขณะที่รถขับผ่านสี่แยกบางขุนพรหมได้ราว 50 เมตรถูกลอบยิงด้วยอาวุธสงครามโดยที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนอากาจำนวน 64 นัดกระสุนปืน HK 17 นัด M16 3 นัดรวมทั้งกระสุนปืน M79 ที่ยิงพลาดไปตกบนรถประจำทาง1นัดแต่โชคดีที่ระเบิดไม่ทำงาน คุณสนธิมีชีวิตรอดราวกับปาฏิหาริย์เขาถูกกระสุนบริเวณคิ้ว หน้าอกและแขน และส่งตัวไปที่โรงพยาบาลวชิระ ส่วนคุณอดุลแดงประดับ คนขับรถถูกยิงอาการสาหัส และคุณวายุภักษ์มัทศิลป์ผู้ติดตามถูกกระสุนถากที่ไหล่ซ้าย บาดเจ็บเล็กน้อยล่าสุดนี้ในเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิได้โพสต์ว่า สวัสดีคุณฉัตรผมยังไม่ลืมคุณ 10 ตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติ มือปืนที่ลอบยิงสนธิลิ้มทองกุลเมื่อ 16 ปีที่แล้ว ล่าสุดเจอตัวแล้วเชื่อเถอะเวรกรรมมีจริง ติดตามรายละเอียดพรุ่งนี้ 9 นาฬิกา โดยในไลฟ์เวรกรรมมีจริงเจอแหล่งกบดานมือยิงสนธิคุณสนธิได้บอกว่าแม้เวลาจะผ่านไป 16 ปี แต่เหตุการณ์ยังเหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานนี้อยู่เลย เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ตนจะต้องร้องขอความเป็นธรรมกับรัฐบาลทุกชุดรัฐบาล ซึ่งรู้ว่าใครลงมือและใครเป็นคนสั่งคุณสนธิเล่าในไลฟ์ว่าผู้ต้องหามี3คน คนหนึ่งเสียชีวิตแล้วจากโรคมะเร็ง อีก2คนหนีไปหาตัวไม่เจอ มีความคืบหน้าเกี่ยวกับ10ตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติ จากแหล่งข่าวของคุณสนธิที่กัมพูชา บอกว่าเจอมือปืนที่ลอบยิงแล้ว ทำงานใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเป็น10ปีแล้ว ได้เปลี่ยนชื่อว่าฉัตร มีบัตรประชาชนกัมพูชาด้วย มีครอบครัวมีลูก มีภรรยาเป็นคนกัมพูชา แต่ได้เลิกรากันไปแล้ว แต่ยังส่งเสียเงินมาเลี้ยงลูกเมียที่เมืองไทย และยังมีข้อมูลเชิงลึกอีกมากมายที่คุณสนธิได้เล่าในรายการ สำหรับคุณสนธิลิ้มทองกุล ชื่อเดิมตับแซ่ลิม มีชื่อเล่นว่าโจโจ้ เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พศ 2490 ที่ตำบลธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ครอบครัวเป็นคนไทยเชื้อสายจีน คุณปู่เป็นชาวจีนพ้นทะเลที่ล่องเรือสำเภามาจากเกาะไหหลำ ชื่อว่าหงเมงแซ่ลิม ส่วนคุณย่าเป็นชาวไทย ชื่อว่าทอง เป็นลูกสาวกำนันในจังหวัดสุโขทัย ที่มาของนามสกุลลิ้มทองกุลนั้น มาจากการเอาชื่อและนามสกุลของคุณปู่และคุณย่าของคุณสนธิมารวมกัน คุณสนธิเป็นบุตรของคุณวิเชียรแซ่ลิ้ม อดีตสมาชิกพรรคก๊กมินตั๋ง และผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยหว่างผู่กับชัยยงแซ่ลิ้ม ทั้งคู่มาตั้งรกรากทำกิจการโรงพิมพ์และออกหนังสือพิมพ์จีนจำหน่ายให้กับชาวจีนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพเมื่อพ.ศ. 2516 คุณสนธิสมรสกับคุณจันทิพย์ลิ้มทองกุล หรือนามสกุลเดิมช่องดารากุล เป็นชาวจังหวัดตรัง อดีตผู้ช่วยศาสตราจารย์ระดับ 9 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปัจจุบันได้เสียชีวิตแล้ว มีบุตรด้วยกันคือคุณจิตตนาถลิ้มทองกุล ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นผู้บริหารกิจการในเครือผู้จัดการ ในด้านการศึกษา คุณสนธิจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา รุ่นที่ 18 รุ่นเดียวกันกับดร.ธนง พิทยะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ และรัฐบาลทักษิณชินวัตรหลังจากเรียนจบจากโรงเรียนประจำที่อัสสัมชัญศรีราชา ก็ได้ไปเรียนภาษาจีนที่ไต้หวัน พร้อมกับเรียนวิชาวิศวกรรมเครื่องกลที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวัน เป็นเวลาปีกว่าๆ หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาประวัติศาสตร์ที่ University of California Los Angeles หรือ UCLA นครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียในขณะที่กำลังศึกษาอยู่ยังได้เป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์มหาวิทยาลัย คือ The Daily Bruin เป็นหนังสือพิมพ์ของนักศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2509 ถึงพ.ศ. 2512 ซึ่งเป็นช่วงเวลาของเหตุการณ์ประท้วงต่อต้านสงครามเวียดนามที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆในสังคมอเมริกันต่อมาในปีพ.ศ. 2515 ได้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยยูทาห์สเตท เมืองโลแกน รัฐยูทาห์ ซึ่งตอนที่ศึกษาในระดับปริญญาโท ได้รับทุนเป็นผู้ช่วยอาจารย์อีกด้วย คุณสนธิยังเคยเป็นบรรณาธิการข่าวต่างประเทศหนังสือพิมพ์มหาวิทยาลัยยูทาห์สเตทสตูเดนต์ไลฟ์และกรรมการบริหารนิตยสารรายเดือน มหาวิทยาลัยยูทาห์สเตทมันลี่รีวิวนอกจากนี้ในปีพ.ศ. 2536 ยังได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาอักษรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วิก เมืองโอนิโอนตา รัฐนิวยอร์ก ในปีพ.ศ. 2538 สาขาเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในปีพ.ศ. 2550 สาขาบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลควีนส์แลนด์ ประเทศออสเตรเลียและในปีพ.ศ. 2550 สาขาวิชาผู้นำทางสังคม ธุรกิจ และการเมือง จากมหาวิทยาลัยรังสิต คุณสนธิได้รับฉายาจากสื่อต่างประเทศว่าโมกุลสื่อ หรือไทคุณสื่อของเอเชีย เนื่องจากเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จและทรงอิทธิพลในวงการสื่อคุณสนธิทำงานเป็นบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ประชาธิปไตยเมื่ออายุเพียง 27 ปี จากนั้นได้ร่วมกับพรหรือพอล สิทธิอำนวย ตั้งบริษัท S1 Media ในเครือ PSA Group ออกหนังสือดิฉัน แต่ประสบปัญหาขาดทุน จึงได้ขายกิจการให้กับคุณปีมาลากุลณอยุธยาคุณสนธิกลับมาโดดเด่นอีกครั้งด้วยการตั้งบริษัทตะวันออกแมกกาซีน ทำหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายเดือนเมื่อปีพ.ศ. 2526 และหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายสัปดาห์ จากความสำเร็จในการเป็นหนังสือแนวธุรกิจของผู้จัดการรายสัปดาห์และรายเดือน คุณสนธินำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2533ต่อมาหุ้น MGR ถูกตลาดหลักทรัพย์แขวนป้ายระงับการซื้อขายเนื่องจากปัญหาสภาพคล่องทางการเงินของบริษัทในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2546 คุณสนธิได้ส่งมอบการบริหารธุรกิจในเครือผู้จัดการให้กับบุตรชายคุณจิตตนาถลิ้มทองกุล คุณสนธิยังเคยเป็นผู้สื่อข่าวสำนักข่าว Associated Press ประจำเมืองโลแกน รัฐยูทาห์เป็นทั้งที่ปรึกษากลุ่มหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ และอาจารย์พิเศษคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คุณสนธิลิ้มทองกุลเคยอุปสมบท2ครั้ง ครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2541 ที่วัดป่าสามัคคีสิริพัฒนาราม จังหวัดหนองบัวลำพู นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ได้ไว้ผมสั้นเกลียนเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2550 อุปสมบทครั้งที่ 2 ที่วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี ในวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2543 ศาลล้มละลายกลางได้พิพากษาให้คุณสนธิลิ้มทองกุลเป็นบุคคลล้มละลาย ในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2546 คุณสนธิได้เขียนข่าวทำนายว่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะตกต่ำในปี พ.ศ. 2553 พร้อมทั้งสนับสนุนให้ลดการส่งออก และในขณะเดียวกันแนะนำให้ผู้คนลงทุนด้วยการซื้อทองสะสมเอาไว้ เรียกว่าคุณสนธิทำมามากมายไม่ว่าจะเป็นนักหนังสือพิมพ์นักเขียนนักเคลื่อนไหวทางการเมืองประธานที่ปรึกษาสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เป็นผู้ก่อตั้งและเจ้าของหนังสือพิมพ์ในเครือผู้จัดการผู้ดำเนินรายการกลางแจ้งเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจรที่ปรึกษาสำนักพิมพ์ซุปเปอร์บันเทิงอดีตผู้ดำเนินรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ทางช่อง 9 อสมทและอดีตกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติในอดีตคุณสนธิเคยเป็นผู้สนับสนุนอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรแต่ต่อมาได้มาเป็นผู้นำขบวนการต่อต้านคุณทักษิณในช่วงปีพ.ศ. 2549 คุณสนธิเป็นหนึ่งในแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่นำการชุมนุมขับไล่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก่อนยุติบทบาทหลังรัฐประหารในประเทศไทยพ.ศ. 2549 ซึ่งโค่นรัฐบาลทักษิณในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2551 คุณสนธิออกนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอีกครั้งในการประท้วงขับไล่คุณทักษิณชินวัตรออกจากตำแหน่งหลังรัฐบาลสมัครสุนทรเวชซึ่งเข้าฝ่ายคุณทักษิณชนะการเลือกตั้งเป็นการทั่วไปโดยนำกลุ่มพันธมิตรปะทะกับกำลังความมั่นคงยึดทำเนียบรัฐบาลท่าอากาศยานดอนเมืองและสุวรรณภูมิในวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2552 เวลาประมาณ 5:45 น.ขณะที่กำลังเดินทางโดยรถส่วนตัว Toyota Vellfire ไปยังสถานีโทรทัศน์ ASTV เพื่อจัดรายการในตอนเช้าตามปกติ มีกลุ่มคนไม่ทราบจำนวนขับรถ Isuzu D-Max 2 ประตู สีบลอนด์ทองตามประกบ โดยที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนอากาจำนวน 64 นัด กระสุนปืน SK 17 นัด M16 3 นัด รวมทั้งกระสุนปืน M79 ที่ยิงพลาดไปตกลงบนรถประจำทางอีกหนึ่งนัดแต่โชคดีที่ระเบิดไม่ทำงานหลังจากนั้นก็ขับรถหนีไปโดยใช้ถนนเทเวศคุณสนธิถูกกระสุนบริเวณคิ้วหน้าอกและแขนถูกส่งตัวไปรักษาที่วชิรพยาบาลส่วนคุณอดุลแดงประดับคนขับรถได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมิชชั่นเจ้าหน้าที่แจ้งว่ากล้องวงจรปิดเสียซึ่งในที่สุดก็ไม่สามารถจับกุมผู้บงการได้แต่บุตรของคุณสนธิและโฆษกกลุ่มพันธมิตรสังเกตว่ากลุ่มแยกของทหารหรือตำรวจอาจอยู่เบื้องหลัง ในวันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2552 ได้รับการเลือกตั้งจากสมาชิกพรรคเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหม่ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นในรายการเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจร คุณสนธิได้ประกาศว่าจะไม่เล่นการเมืองและไม่รับตำแหน่งการเมืองทั้งสิ้นตลอดชีวิตนี้ ต่อมาวันที่ 14 พฤษภาคม พ.ศ. 2513 คุณสนธิก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคการเมืองใหม่เพื่อกลับมาทำงานภาคประชาชนในฐานะแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเช่นเดิม และล่าสุดนี้ในเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิได้โพสต์ว่าสวัสดีคุณฉัตรผมยังไม่ลืมคุณสิบตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติมือปืนที่ลอบยิงสนธิลิ้มทองกุลเมื่อ 16 ปีที่แล้วล่าสุดเจอตัวแล้วเชื่อเถอะเวรกรรมมีจริงติดตามรายละเอียดพรุ่งนี้ 9 นาฬิกาคุณสนธิได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่ถูกลอบยิงโดยในไลฟ์เวรกรรมมีจริงเจอแหล่งกบดานมือยิงสนธิคุณสนธิได้บอกว่าแม้เวลาจะผ่านไป 16 ปีแต่เหตุการณ์ยังเหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานนี้อยู่เลยเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ตนจะต้องร้องขอความเป็นธรรมกับรัฐบาลทุกชุดรัฐบาลซึ่งรู้ว่าใครลงมือและใครเป็นคนสั่งคุณสนธิเล่าในไลฟ์ว่าผู้ต้องหามี3คนคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วจากโรคมะเร็งอีก2คนหนีไปหาตัวไม่เจอมีความคืบหน้าเกี่ยวกับสิบตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติจากแหล่งข่าวของคุณสนธิที่กัมพูชาบอกว่าเจอมือปืนที่ลอบยิงแล้วทำงานใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเป็น10 ปีแล้วได้เปลี่ยนชื่อว่าฉัตรมีบัตรประชาชนกัมพูชาด้วยมีครอบครัวมีลูกมีเมียเป็นคนกัมพูชาแต่ได้เลิกรากันไปแล้วแต่ยังส่งเสียเงินมาเลี้ยงลูกเมียที่เมืองไทยและยังมีข้อมูลเชิงลึกอีกมากมายที่คุณสนธิได้เล่าในรายการ ปัจจุบันนี้คุณสนธิยังทำรายการสนธิทอล์กมีเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิที่มี followers ถึง 4 ล้านเลยทีเดียวและยังมีช่องสนธิทอล์กด้วยท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไปแอดมินจะชวนไปเปิดประวัติของคนดังท่านใดบ้างท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ